สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับล่าสุดครับเอริกเทนฮากได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับเทนฮากเนี่ยก็โดนยิงคำถามเกี่ยวกับอนาคตของราฟาเอลวารานแล้วก็จอห์นนี่อีแวนที่สัญญากำลังจะหมดกับทางต้นสังกัดหลังจากจบซีซั่นนี้นั่นเองนะครับซึ่งเทนฮากบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะฮะก็เป็นการตอบสั้นๆแต่ว่ามันก็ชัดเจนแหละว่ายังไม่ได้คิดถึงเรื่องดังกล่าวนี้นะครับอาจจะต้องรอไปก่อนหรือให้ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเป็นคนคอยเคลียร์เรื่องของอนาคตการพูดคุยสัญญาอะไรต่างๆไปนะครับคำตอบอาจจะได้แล้วแต่เปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับเทนฮากบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆครับแล้วก็มันแย่แบบสุดๆสำหรับเราเนี่ยมันแย่สุดๆจริงๆสำหรับลิซันโดรมาร์ติเนสเขาเพิ่งที่จะกลับมาลงเล่นได้นะครับและคุณเนี่ยคงเห็นไปแล้วนะครับว่าลิซันโดรมาร์ติเนสช่วยทีมได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับในยามที่เจ้าตัวเนี่ยลงสนามไปนะครับทั้งเรื่องของเทคนิคแล้วก็สภาพจิตใจและสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในยามที่มาร์ติเนสลงสนามเจ้าตัวดูผิดหวังมากๆครับแต่เขาเนี่ยเป็นนักสู้เขาจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเราครับในฐานะทีมต้องมีคนที่เล่นทดแทนตัวของลิซันโดรมาร์ติเนสได้นะครับแล้วเราเนี่ยมีนักเตะหลายคนที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่มีการพูดถึงมาร์ติเนสนะครับที่ต้องพักราวๆประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ได้ประมาณนั้นครับแล้วก็น่าจะกลับมาอีกทีเนี่ยอย่างที่เทนฮากบอกครับฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นในช่วงท้ายๆของซีซั่นไปละนะครับส่วนในรายของอารอนบิซาก้านะครับเทนฮากบอกว่าจริงๆเนี่ยวันบิซาก้ากลับมาลงซ้อมได้แล้วนะแต่แล้วเนี่ยเจ้าตัวก็มีปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยจะพร้อมตอนไหนนะครับและยังไม่ทราบว่ามันร้ายแรงมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันนะครับส่วนในรายของเมสันเมาส์แล้วก็มาเลเซียยังไม่พร้อมนะครับซึ่งในโซเชียลเนี่ยมีการจับสถิติของมาเลเซียขึ้นมานะครับอาการบาดเจ็บของมาเลเซียเนี่ยเจ็บรวมๆกันแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าวันเข้าไปแล้วนะครับถือว่าเจ็บยาวนานมากหายไปหลายเดือนพอสมควรนะครับสองร้อยกว่าวันน่ะสถิติล่าสุดที่มีการเคาะกันออกมานะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้วี่แววจะเป็นอย่างไรนะครับยังไม่ได้แบบลงมาฝึกซ้อมเลยภาพที่สื่อจับภาพก็ยังไม่เห็นนะฮะสโมสรก็ยังไม่ได้มีการถ่ายรูปมาหรืออัพคลิปออกมานะครับโอเคก็ได้แต่รอติดตามมาดูต่อไปนะครับในเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บส่วนเรื่องของการเจอกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ เรื่องของก่อนเกมก่อนหน้านั้นที่เราเนี่ยพบกับเวสต์แฮม เทนฮากบอกกับลูกทีมว่าอย่างไรนะครับ เทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการบอกลูกทีมไปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าหลังจากเนี้ยทุกเกมคือให้คิดว่าเป็นเกมนัดชิง นั่นคือแนวทางที่เราเนี่ยมี mindset แบบนั้นในเกมที่เราพบกับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าแต่ละเกมเนี่ยมันคือนัดชิงแล้วก็เราเนี่ยจะทุ่มแบบสุดตัวทำเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะรับความท้าทายอยู่เสมอนะครับ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่งโดยเสมอนะครับ โดยมี mindset ประมาณนี้เกิดขึ้นในแต่ละเกมนะครับ ซึ่งในเกมก่อนหน้านั้นก็คิดว่ามันคือนัดชิงนะ เราต้องทำนัดนั้นให้เป็นแบบนัดที่พิเศษ นัดที่เต็มที่ เกมพบกับวิลล่าเราก็ต้องคิดแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเกมนัดถัดไปด้วย เราก็ต้องคิดว่าเกมหน้าคือนัดชิง เราต้องทำแบบเต็มที่นะครับ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาแนวคิดนะครับ เรื่องของก่อนเกมนั่นเองนะฮะ พอเราคิดว่านัดนั้นคือนัดชิง นัดนั้นคือนัดสำคัญเนี่ย นักเตะก็จะมีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้น มีความกระหาย มีเรื่องของแรงผลักดันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ การพูดถึงอูไนเอเมรี่นะครับ เอริกเทนฮากกล่าวชมนะว่าอูไนเอเมรี่เนี่ยพัฒนาทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ ผู้เล่นเนี่ยรู้ว่าต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็เข้าขากันได้เป็นอย่างดี มันเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีความอันตรายแบบสุดๆ แต่เราเองก็จะพยายามทำแบบเต็มที่ในการเจอกับพวกเขานั่นเองนะฮะ แล้วก็แนวรุกรวมไปถึงผู้เล่นดาวรุ่งนะครับที่เราได้เห็นตามภาพนี้แหละ แล้วก็มีการแชร์กันเต็มไปหมดเลยนะครับ ภาพดังกล่าวนี้นะฮะ ซึ่งเทนฮากบอกว่าพวกบรรดาดาวรุ่งครับ ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยสนุกที่ได้มีการลงเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการเติบโตไปด้วยกัน พวกเขาเนี่ยต้องการทำมันไปด้วยกันนะครับ พวกเขาต้องการส่งบอลหากันโดยเสมอนะครับ ร่วมเล่นกัน ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นกันได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็สามารถทำประตูได้นะครับ ก็ประมาณว่าตอนนี้มันกำลังแบบคลิกกันเกี่ยวกับผู้เล่นชุดดาวรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นการสานต่อถึงอนาคตได้นะฮะ แล้วก็กำลังเติบโตไปพร้อมกันด้วยนะครับ ส่วนในรายของคอบบี้ไมนูครับ มันก็มีกระแสข่าว gossip กันออกมานะฮะก็เป็นข่าวที่เชื่อถือได้แล้วกัน เพราะว่าออกมาจากโรมาโน่มันก็ไม่ได้แบบ gossip ซะแบบเชื่อถือไม่ได้นะ โรมาโน่ก็เป็นนักข่าวคนดังนะครับ เขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการระบุว่ามีการเจรจาเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ โดยที่แมนยูเนี่ยต้องการให้เจ้าหนูไมนูเนี่ยเป็นส่วนสำคัญกับโปรเจกต์ของทีมต่อไป และก็สัญญาใหม่เนี่ยจะทำให้เด็กคนนี้มีสัญญาค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้แบบว่ามากมายอะไรนะ ต้องไล่ลำดับขั้นตอนกันไปนะครับ ในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อย โรมาโน่กล่าวต่อนะครับว่าเรื่องของการเซ็นกองหลังตัวกลางรายใหม่ตอนนี้แมนยู list รายชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนและตอนนี้ก็ชัดเจนครับว่าแมนยูต้องการซื้อกองหลังตัวกลางรายใหม่แน่นอน โรมาโน่ยืนยันครับว่าแมนยูเนี่ยชื่นชอบในรายของชองแคโตดิโบ ที่เป็นเป้าหมายมาก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็มีโยโรที่เพิ่งมามีข่าวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงอันโตนิโอซิลวาแนวรับของเบนฟิก้าที่มีข่าวมาหลายเดือนเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดแมนยูจะซื้อทั้งสามรายเนี่ยแมนยูอาจจะต้องใช้เงินราวๆเกือบเกือบสองร้อยล้านปอนด์ได้นะครับ และแมนยูต้องแข่งกับบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปมากมายนะครับที่สนใจสามแข้งรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะในรายของโตริโบนี่คือเป้าหมายสูงสุดของแมนยูเราทราบกันดีนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงมกราคมแมนยูพยายามซื้อแต่มันก็ติดปัญหามากมายแมนยูก็ไม่มีเงินในการจ่ายรวมไปถึงนิสเนี่ยก็ไม่เต็มใจปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นแต่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยอาจจะทำให้ดีลเนี่ยดำเนินการได้นะครับแมนยูก็น่าจะใช้เงินได้นิสก็พร้อมปล่อยในช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับแต่อย่างที่บอกกันไปครับแมนยูไม่ได้สนใจเพียงแค่ตัวดิโวรายเดียวนะก็อย่างที่บอกครับมีโยโรของลิวมีอันโตนิโอซิวาแล้วก็อีกมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายครับที่แมนยูเนี่ยชื่นชอบและนักเตะเหล่านี้ก็ชื่นชมสโมสร Manchester United เช่นเดียวกันหรือให้ความสนใจสโมสรแห่งนี้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ